ไม้
การตัดสินใจสำเร็จมีอยู่ 2แบบนะครับการตัดสินใจแบบมีสติรู้ตัวกับการตัดสินใจแบบไม่มีสติรู้ตัว
นึกว่าไอ้ที่มันเป็น
การตัดสินใจแบบมีสติรู้ตัวคืออะไรครับ คือตอนที่คุณรู้ครับว่าคุณกำลังทำสิ่งนี้ และจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ หมายความว่าเราลงมือทำอย่างดีที่สุด เราลงมือทำแบบ 100% เราก็จะรู้เท่าทันใจตัวเองว่า เมื่อเราทำเต็มกำลังแล้ว เราได้ผลลัพธ์แน่นอน เราจึงเกิดในเรื่องของความวางใจในผลลัพธ์ครับ แต่การลงมือทำแบบไม่มีสติรู้ตัวเคยเป็นไหมครับ เราทำบางอย่างแล้วเราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราทำบางอย่างแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะได้ผลลัพธ์หรือเปล่า เราต้องมาคอยกังวลถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการลงมือทำแบบมีสติรู้ตัว หมายความว่าวันนี้ให้คุณรู้เท่าทันณปัจจุบันว่าคุณกำลังทำสิ่งนี้ ยกตัวอย่างโอป้ากำลังทำวิดีโอตอนนี้อยู่ โอป้าก็รู้เท่าทันตัวเองว่าโอป้ากำลังทำวิดีโออยู่ โอป้ากำลังสื่อสารกับคนเรื่องของการตัดสินใจ การตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สามารถที่จะเปลี่ยนคุณ เปลี่ยนหน้าตักการเงินคุณได้ครับ เปลี่ยนหน้าตักความสำเร็จของคุณได้ เพราะการที่คุณเปลี่ยนแค่คลิกเดียวครับ ว่าคุณจะทำทันที เป็นสิ่งที่ทำให้คุณทำเงินได้ ฟังดูเรียบง่ายใช่ไหมครับ เพราะจากที่โอป้าโค้ชคนมาเยอะแยะนะครับ ได้ประสบการณ์มาเยอะมาก หลายคนเนี่ยอยากจะรวยอยากจะสำเร็จ แต่คุณไม่สามารถที่จะลงมือทำได้ถูกไหมครับ เพราะอะไร คุณไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำทันที แต่คุณบอกว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน ผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งมันไม่ได้ผลลัพธ์ครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำทันที การตัดสินใจแบบมีสติรู้ตัว คือฉันทำตรงนี้ทันทีและตอนนี้ ผมโอป้าอิสานสวัสดีครับ